จิตตเกษมแม่ทัพใหญ่ทีมพัฒนาบ้านเมืองพลิกมิติใหม่ ขับเคลื่อนเร็ว สิบห้า นโยบายพัฒนาให้เมืองปากน้ำโพก้าวหน้าทันสมัยยืนหยัดตั้งมั่นพร้อมร่วมแรงร่วมใจรวมพลังขุมกำลังขุนศึกคนท้องถิ่นคลังสมองแถวหน้า เพื่อพัฒนาท้องถิ่นปากน้ำโพบ้านเราให้ก้าวรุดหน้าอย่างต่อเนื่อง จิตตเกษมยังนำทัพลงพื้นที่ทุกชุมชนชาวบ้านยิ้มรับปักหมุดหยุดที่นายกคนเดิมทีมพัฒนาบ้านเมืองทีมเดิม เพราะปัญหาของท้องถิ่นแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่จึงต้องการคนท้องถิ่น ที่มีความเข้าใจปัญหามาแก้ไข ทีมพัฒนาบ้านเมืองรู้ลึกและเข้าใจปัญหาขออาสามาเพื่อบริหารและพัฒนาบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง โดยอิสระและไม่ถูกครอบงำจากพรรคการเมือง รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกนายกเลือกจิตตเกษมเลือกสมาชิกเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง
นายกจิตรเกษมนะลูกทีมนะลูกทีมเขตสี่นะครับ
มาตั้งแต่
อ่า
ถาวร
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับฝากทีมด้วยนะครับนายกคนเดิมนะ อ่าคนเดิมแน่นอนนะแล้วก็ลูกทีมนะลูกทีมเขตสี่นะครับหกคนโอ้เดินทุกวันครับสวัสดีนะครับฝากทีมด้วยนะครับทีมพัฒนาบ้านเมืองเนาะนายกคนเดิมแล้วก็ลูกทีมเนี่ยลูกทีม ไม่มีเปลี่ยนใจเนาะ
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนนายกผ่านอยู่แล้ว
อ๋อขอบคุณมากเลย ไม่เปลี่ยนเนาะไม่เปลี่ยนใจเนาะอ่าคนเดิมเลยนะอ่านายกคนเดิมเนี่ยวันนี้ลูกทีมไม่เปลี่ยนใจไปไหนเนาะอ่าไม่เปลี่ยนนะ
ฝั่งรุ่นพ่อแล้วอ่ะ
นายกคนเดิมนะเนี่ย ทิ้งให้อยู่แล้วนะอ่าฝากนายกคนเดิมด้วยนะนายกจิตรเกษมนะ
เราต้องมาก่อน
อ่าของเราต้องมาก่อนนะ